วันปิยมหาราชตรงกับวันที่23ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5สมเด็จพระปิยมหาราชพระราชสมัญญานามนี้แปลว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนเพราะพระองค์ทรงเป็นที่รักใคร่ยอย่างล้นเหลือของพระศรนิกรชาวไทยโดยเฉพาะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์คือการเลิกทาด พระราชกรณียกิจสำคัญ 1. การเลิกทาตททำให้พระองค์ทรงได้รับสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าการมีทาตเป็นสิ่งที่ล้าสมัยไม่เหมาะสมกับประเทศที่เจริญแล้วพระองค์จึงหาวิธีเพื่อไม่ให้มีเหตุกระทบกระเทือนต่อตัวทาตและเจ้าของทาตพระองค์ทรงประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยทาตให้เป็นไทย โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อเหมือนประเทศอื่นทำให้ทาตในเรือนเบี้ยหมดไปจากประเทศไทย 2. คมนาคมและการสื่อสารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถนนขึ้นหลายสายเช่นถนนราชดำเนินทางรถไฟสายแรกระหว่างกรุงเทพมหานครกับนครราชสีมาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโทรเลขโทรศัพท์ การรับส่งจดหมายอย่างเป็นระบบจนเกิดเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลขในปีพุทธศักราช2426นอกจากนี้สาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นไฟฟ้าและน้ำประปาก็เกิดขึ้นในรัชสมัยพระองค์เช่นกัน 3. ส,สาธารณสุขพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์โปรดก้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลวังหลังต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงพยาบาลีิริราชและพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงหรือสภากาชาติในปัจจุบัน 4. เศรษฐกิจและการคลังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งเริ่มให้มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินโดยส่งให้แยกเงินแผ่นดินและเงินส่วนพระองค์ออกจากกันอีกทั้งส่งนำระบบเงินตราใหม่มาใช้แทนระบบเงินพดดวง ประเทศจึงมีหน่วยเงินบาทสลึงสตางค์และรูปแบบของธนบัตรและเหรียญมาใช้ในประเทศ 5. ปฏิรูประบบราชการพระองค์ทรงตราระเบียบการปกครองขึ้นใหม่แยกหน่วยราชการออกเป็นกรมกองต่างๆมีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะไม่ก้าวไก่กันได้มีการเพิ่มกระทรวงอีก4กระทรวงคือกระทรวงธรรมการกระทรวงยุติธรรมกระทรวงโยธาธิการกระทรวงการต่างประเทศ จากเดิมที่มี6กระทรวงคือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงนครบาลกระทรวงวังกระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรธิการและส่งตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและสภาองคมนตรีเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน